สวัสดีครับขณะนี้เรา อยู่ยอด หลวง เชียงดาวนะครับ ก็ จริงๆแล้วเดินมานิดนึงนะครับ จากยอดดอยหลวงเชียงดาว มันเป็น สันเขา ครับที่ เป็นจุด ปลายสุด นะครับ ที่เราเห็นตรงนู้นนะครับ จะเป็นส่วนที่สูงที่สุด สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ก็ได้เดิน เลยนิดนึงนะครับ ถึงเป็นปลายของแอ่งเลย ของยอดเลย ให้ดู ก็ ดีครับ บริเวณนี้นะครับ จะเป็นอำเภอเชียงดาวนะครับ เราก็จะเห็นทะเลหมอก เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะเมื่อเช้าฝั่งนี้นะ จริงๆแล้วยอดยอดดอยหลวงเนี่ยครับ จะ เป็นที่ ดูพระอาทิตย์ตกซะมากกว่านะครับ เพราะจะตก ส่งฝั่งโน้นนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยครับ ก็จะเป็น เทือกเขาที่เห็นไปไกลๆก็จะเป็นดอยค้ำฟ้านะฮะ เนี่ยครับ ข้างล่างที่เห็นไปตรงนู้นจะเป็นเมืองคอง โอเคครับ ก็ตรงนู้นจะเป็น สามพี่น้องนะครับ จะเป็นสามยอด นี่จะเป็น จริงตรงนี้ยอด ก็จะเห็นทะเลหมอกอยู่ เดี๋ยวผมพาไปเดินดู จุดที่สูงที่สุดนะครับ สองร้อยยี่สิบสอง เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ตรงนี้ก็จะเป็นเหวแล้วครับ เป็นภูเขาหินปูนครับ จริงก็ ค่อนข้างคม เดี๋ยวเราเดินลัดสันกิ่ว นี้ไปที่จุด ปลายสูงสุดนะครับ โอ้ ตรงนี้เสียวครับ ติด เหวเลย เดินขึ้นไปอีกนิดนึงครับ โอเค ถึงแล้วครับยอดดอยหลวงเชียงดาว จุดที่สูงที่สุด สองร้อย สองพันสองร้อยยี่สิบห้าเมตร เหนือระดับน้ำทะเลครับ จุดนี้ ก็ เราจะเห็น เห็นไปไกลเป็น ภูเขาสามพี่น้องนะเห็นเป็นสามยอดนะ ฝั่งนี้ยังเห็น ทะเลหมอก จนฝั่งอำเภอเชียงดาวนะครับเมื่อเช้าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะ ที่ขึ้นไปทางฝางนะครับ จริงๆแล้วยอดดอยหลวงเนี่ย คนจะนิยมมากันตอนเย็นนะครับเพราะว่าจะ ดูพระอาทิตย์ตก จะรับทิว เขาเห็น เขาสามพี่น้อง จะสวยงาม ครับ นี่คือเป็นทางลงครับที่เรา เมื่อคืนกางเต็นท์พักแรมกัน ข้างล่างนี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินลงกันไปเลยครับ ที่เห็นข้างล่างนู่นครับเป็น ที่เรากางเต็นท์นะฮะ นู่นฮะ เป็นเรียกว่าแอ่งสลุงอ่างสลุง แอ่งสลุง ที่เห็นไปไกลๆก็จะเป็นดอยกิ่ว ลมยอดกิ่วลม เมื่อวานเราไปตอนบ่าย โอเคเดี๋ยว เราลงไปทางนี้กันนะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องปีนเขาลงแล้วครับ